สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับจาเช่นเดิมค่ะ กับเหรียญโปรยทานแบบสวยทำง่ายมือใหม่ก็ทำได้นะคะ น่ารักมากค่ะ ริบบิ้นเราก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ วันนี้เราก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ แหนบกรรไกรตังเหรียญนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะ เป็นเบอร์2นะคะ ความยาวอยู่ที่38เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้เลยค่ะ ทำทั้ง4เส้นเลยนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ ประทานโทษค่ะ พับด้านใดด้านหนึ่งนะคะลงมาค่ะ ก็อยู่ที่ 9-10 เซนติเมตรนะคะ เส้นสั้นค่ะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ 9-10 เซนติเมตร เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนตลอดค่ะ เส้นที่1นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่2ของเส้นที่1ไว้นะคะ เส้นที่3จับตรงรอยพับค่ะ ของเส้นที่2นะคะ เส้นที่4สอดเข้าบนช่องด้านบนนะคะ ซ้ายมือของเส้นที่1นะคะ ในช่องนี้นะคะของเส้นที่4เราก็จะนำเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ฐานตรงนี้นะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ ด้านบนพับมาด้านล่างค่ะ ขวามือพับไปซ้ายนะคะ ข้างล่างพับไปด้านบนค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็นำมาสอดตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ กดบีบเบาๆค่ะ พลิกกลับมานะคะ ด้านนี้ค่ะ สอดเก็บอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทำเฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ ทำทั้ง4เส้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมานะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ โค้งเข้ามาลักษณะนี้เป็นรูปตัวยูค่ะ ชายริบบิ้นสอดเข้าด้านข้าง ด้านข้างของฐานนะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกับเส้นแรกนะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะดึงเส้นนี้ลงมาก่อนนะ แล้วก็ทำเส้นที่4ค่ะ สอดเข้าด้านข้างของฐานเช่นเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง4เส้นค่ะ กระชับเบาๆนะคะ เราอย่าให้ ริบบิ้นของเรายับนะคะ ต่อไปค่ะ เราทำเส้นนี้ก่อนนะคะ ดึงเส้นนี้ลงมาก่อน ม้วนริบบิ้นค่ะ ไปด้านหลังแบบนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วม้วนกลับมาด้านหน้าค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป ม้วนชายริบบิ้นกลับเข้ามาอย่างนี้ค่ะ ชายริบบิ้นตรงนี้นะคะ เราก็สอดมาใต้ฐานเลยค่ะ ก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ชายริบบิ้นค่ะ เอาใหม่นะคะ ชายริบบิ้น สอดเข้าไปใต้ฐาน เราจับกลีบไปด้วยนะคะ ทำไปให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ จนถึงเส้นที่4แล้วนะคะ เส้นสุดท้าย ก็ทำเหมือนกับเส้นแรกที่เราทำค่ะ โค้งริบบิ้นไปด้านหลังนี้นะคะ แล้วโค้งกลับมาด้านหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะการโค้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ ในรอบที่2ค่ะริบบิ้นเราก็จะสอดเข้าใต้ตรงนี้เลยค่ะ ใต้ฐานนี้นะ ถ้ามันพลิกนะคะ เราก็กลับ พลิกกลับเข้ามาให้เข้า เนี่ยค่ะ ให้กลีบเขาเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับกลีบเข้าไป ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ นำชายริบบิ้นนะคะ เข้ามาสอดใต้ฐานตรงนี้นะ กลีบนี้ค่ะ กลีบที่เราทำครั้งแรกค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่ตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆดึงค่ะ ให้ฐานของเขาเสมอกับกลีบดอกด้านล่างค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จนถึงเส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปใต้ฐานนี้นะคะ เขาก็จะโผล่ตรงกลางนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ ให้เขาเสมอกับฐานนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งกลับไปด้านหลังและมาด้านหน้าค่ะ หนึ่งรอบนะคะ ต่อไป แล้วก็โค้งเหมือนที่เราทำรอบเมื่อกี้ค่ะ แต่ครั้งนี้ชายริบบิ้นเราจะสอดเข้าตรงใต้ฐานนี้นะคะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นที่สอง ทำเหมือนกับเส้นแรกที่เราทำค่ะ ค่อยๆโค้งกลับมาลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาสอดใต้กลีบนี้ค่ะ ชายริบบิ้นนะคะ จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราจะค่อยๆจัดกลีบดอกไปด้วยเลยนะ จนถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเหมือนเส้นแรกๆที่เราทำนะคะ ตรงไหนนะคะที่เพื่อนๆไม่เข้าใจ กดจุดสต็อปได้ค่ะ เข้าไปทวนดูใหม่ได้นะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อนๆเข้าไปรับชมก่อนนะคะ ประมาณ 1-2 รอบนะคะ เพื่อนๆจะได้ทำง่ายขึ้นค่ะ ช่วงดึงตรงนี้นะคะ จัดกลีบดอกไปด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะ สอดเก็บเลยค่ะ เส้นที่สอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของจานะคะ จะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จาก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ มีลายใหม่ๆนะคะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทาน สามารถพิมพ์มาใต้ภาพได้เลยค่ะ ว่าต้องการให้จาทำลาย ที่ส่งมาให้นะคะ วางลิงก์มาใต้ภาพได้เลยนะคะ คลิปนี้จะฝากเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ